EGA Zone Official วันนี้จะพาไปดูคีย์บอร์ดของ EGA Lite กันครับ ผมมาเป็นรุ่นที่ สาม แล้วสำหรับรุ่น EGA Lite K หนึ่งศูนย์สาม นั่นเองครับ โอเคสำหรับรุ่นนี้นะต้องบอกเลยว่าหลายๆ คนอาจจะตกใจ เพราะว่าฟีเจอร์เนี่ยบอกเลยว่ามันไม่น่าจะมาอยู่ใน EGA Lite ได้นะครับ นั่นก็คือฟีเจอร์ที่สามารถจะ ซี ไอ วาย หรือว่า Hot Swap ได้นั่นเองนะครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับผม เพราะว่าฝั่ง EGA เองเนี่ยเพิ่งจะมีแค่รุ่นเดียวเองนะที่สามารถ Hot Swap ได้นะ แต่ EGA Lite ครับมาแล้วฮะ อันนี้เป็นตัวเล็กกันบ้างนะครับผม รุ่นนี้เนี่ยมันจะมีให้เลือก สอง แบบด้วยกันนะ ก็คือตัว Keycap เนี่ยมันจะเป็นตัว Keycap สีดำแล้วก็สีขาวนะครับผม แต่ว่ามันก็จะสลับตำแหน่งกันเนาะ ก็จะมีสวิตช์ให้เลือกทั้งหมด สอง สวิตช์เหมือนกันนะครับ สวิตช์เนี่ยก็จะเป็นสวิตช์ของ Outemu เหมือนกันนะจ๊ะ เป็น blue switch แล้วก็ red switch เลยนะครับ แต่ผมชอบตรงนี้นะฮะ ตรง keycap มันเนี่ย ตรงปุ่ม อี เอส ซี นะครับ จะมีความแบบว่ามีสีแบบส้มแบบฮาร์เลย์นี่ซึ่งเป็นเอกลักษณ์สีของ EGA Lite อยู่แล้วนะครับผมอยู่ที่ปุ่ม อี เอส ซี ทั้ง สอง แบบเลยนะ ทั้ง สอง แบบมันจะให้ feeling เหมือนแบบว่าอ่าเหมือนคีย์บอร์ดสมัยก่อนอะอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็แน่นอนนะฮะพอบอกเรื่องของสวิตช์ไปแล้วเนี่ยแน่นอนว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นคีย์บอร์ดที่เป็น Mechanical Switch นะฮะสำหรับตัวนี้ และนี่ก็คือ EGA Lite K หนึ่งศูนย์สาม ของเรานะครับผมนี่มี สอง แบบเลยนะครับผมนี่ สอง แบบสอง Layout นะครับแล้วก็ สอง สีด้วยนะฮะสีขาวสีดำนะนี่ตัว body มันก็จะแตกต่างกันนะอ่าสีขาวก็จะเป็นแบบนี้สีดำก็เป็นสีแบบอย่างนี้ประมาณนี้นะครับผมคือมันจะเป็นปุ่มลอยด้วยสำหรับอันนี้นะครับเป็นปุ่มลอยนะโปรไฟล์เนี่ยน่าจะ โอ อี เอ็ม นะครับนี่อ่าดูประมาณนี้จะเท่ากันเกือบหมดเลยนะ ตัว keycap ของรุ่นนี้นะครับไม่ได้ทะลุทุกตัวอักษรนะครับมันจะทะลุแค่ตัวภาษาอังกฤษก็คือแถวบนนะตัวอักษรด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นเหมือนสกรีนหมดเลยนะครับผมนี่ทุกปุ่มเลยนะครับแล้วก็นี่นี่นี่จุดเด่นของมันนะฮะก็คือปุ่ม อี เอส ซี นะครับมันจะโดดออกมาอย่างนี้เลยอย่างนี้นะครับสวยมากคือไม่ได้เสียบไฟก็สวยแล้วนะแล้วก็ตัว keycap สามารถที่จะดึงออกมาได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นปุ่มลอยใช่ไหมก็นิ้วดึงได้เลยนะครับภายในกล่องเนี่ยเขาไม่ได้แถมตัวที่ดึง keycap กับตัวดึงสวิตช์ให้นะครับผมอ่าถ้าเพื่อนๆมีของเก่าของรุ่นอื่นแล้วหรืออะไรอย่างนี้นะฮะก็ใช้ตัวนั้นได้นะครับใช้ได้เหมือนกันนะแล้วก็มีตัวเป็นเหมือนใบสเปคให้นะครับผมอยู่ในกล่องนะครับก็จะบอกนะวิธีการอ่าเปลี่ยนโหมดไฟต่างๆนานานะครับผมอ่าแล้วก็พวกสเปคของคีย์บอร์ดนะ mini อาร์ จี บี นะครับผมอ่าเป็นมี สิบสอง hotkey อะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ตัวสวิตช์เนี่ยสามารถกดได้ถึง ห้าสิบ ล้านครั้งเลยนะเพราะมันเป็น Outemu นะครับผมส่วนปุ่มของมันจำนวนปุ่มของมันนะฮะสำหรับตัวนี้เนี่ยจะเป็นคีย์บอร์ดขนาด หนึ่งร้อยสี่ ปุ่มนะครับหนึ่งร้อยสี่ ปุ่มเลยก็คือจะมีตัว numpad ให้ด้านข้างนี้นะครับนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ และแน่นอนนะตัวนี้มันเป็น gaming คีย์บอร์ดกึ่งๆ ไปทางทำงานนิดหน่อยนะ ไม่ได้แบบ full gaming ขนาดนั้น เพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีซอฟต์แวร์ให้ใช้งานร่วมด้วยนะครับอ่าเสียบปุ๊บใช้งานเลยอะไรประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นการปรับไฟหรือว่าการตั้งมาคง macro อะไรพวกนี้ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ แล้วก็ตัว Anti Ghost เองเนี่ยไม่ได้ให้มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนรุ่นอื่นที่เป็นแบบตัว full ไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับผมรุ่นนี้เนี่ยสามารถทำได้เพียง ยี่สิบห้า ปุ่มเท่านั้นนะครับนี้เรามาดูไฟกันดีกว่านะอ่าขออนุญาตเสียบไฟตัวแรกก่อนนะฮะอ่ะเรามาดูที่ตัวตัวนะครับนี่ mini อาร์ จี บี ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว body สีดำนะครับผมตัวคีย์บอร์ดเนี่ยตัว keycap เนี่ยนะครับผมก็จะเป็นตัวสีขาวหมดเลยนะอ่าสีขาวแล้วก็สลับสีดำนะครับผมบางปุ่มนะให้ feeling แบบว่าเหมือนยินหยางเหมือนเหมือนพวกยินหยางอะไรประมาณนี้นะครับผมคือไม่ต้องเปิดไฟก็สวย เปิดไฟก็สวยนะครับ mini อาร์ จี บี เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบว่าไฟมันถูก fix ไว้ประมาณนี้นะครับผมคือมันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นสีอื่นได้ผมมันไม่สามารถที่จะ flow เป็นแบบสเปกตรัมอะไรอย่างนี้ได้นะครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะครับและสวิตช์ของมันนะฮะ Outemu เนี่ยเขาเป็น anti dust ด้วยนะครับคือมันจะมีเหมือนกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมาที่ตัวสวิตช์นะฮะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆนะฮะไว้พวกกันฝุ่นอะไรอย่างงี้เพราะฉะนั้นมันทนทานแน่นอนนะครับสำหรับสวิตช์นะครับมันทนทานตั้งแต่ ห้าสิบ ล้านครั้งแล้วใครจะไปกดถึงเรามาดูฝั่งสีขาวกันบ้างเหมือนกันนะฮะ mini อาร์ จี บี เหมือนกันทั้งคู่เลย ความสวยงามก็สวยงามเหมือนกันทั้งคู่ครับสวยงามมากนะครับผมโอ้ส่วนวัสดุของมันนะครับผมวัสดุของตัวคีย์บอร์ดนะฮะข้างบนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนอลูมิเนียมนะแต่ว่าเป็นอลูอลูจริง ๆ หรือเปล่าเนี่ยผมไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ว่า feeling มันจะแบบ มันกอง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 อ่ะน่าจะเป็นอลูแล้วแหละนะฮะมันกองกองกองขนาดนี้นะฮะแต่ด้านหลังเนี่ยเขาจะปิดตัวกรอบด้วยเป็นเหมือนแบบว่าเป็นพลาสติก เอ บี เอส หมดเลยนะครับด้านหลังก็จะมีโลโก้อะไรต่างๆนานาเห็นตรงนี้ไหมอ่าตัวนี้สามารถที่จะปรับความสูงได้หนึ่งระดับนะครับอู้สุดยอดเลยนะฮะแต่ว่าเขาไม่ได้มีตัวกันลื่นให้นะเพราะฉะนั้นเวลาวางโต๊ะที่เป็นโต๊ะไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะอาจจะมีการเคลื่อนนิดนึงวิธีแก้คือหาแผ่นรองเมาส์ขนาดใหญ่มาใช้นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งเนาะเรามาลองอ่ามาดู dimension ของตัวคีย์บอร์ดรุ่นนี้กันบ้างดีกว่านะฮะว่ามันขนาดมันกว้างยาวสูงแค่ไหนนะครับผมอ่าขนาดของคีย์บอร์ดน่าจะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบหกคูณหนึ่งร้อยยี่สิบสองคูณสามสิบหกมิลลิเมตรนั่นเองนะสำหรับตัวนี้นะครับผมก็เป็นขนาดปกติของคีย์บอร์ดหนึ่งร้อยสี่ปุ่มนะครับผมรูปทรงที่เป็นสมมาตรแบบนี้นะครับอ่าก็จะประมาณนี้สำหรับฟีเจอร์ต่างๆ นานานะทีนี้เราไปที่ไฮไลท์ของมันเลยดีกว่า นั่นก็คือการ hot swap ได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะสวิตช์ให้ดูกันสักหนึ่งสวิตช์ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาแกะทีละปุ่มนะครับ เอาเป็นปุ่มที่มันแบบว่าสำคัญสำคัญแล้วกันพวก space บง spacebar อะไรเราจะได้เห็นนะครับว่ามันมีโครงสร้างอะไรยังไงเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขอดูปุ่ม spacebar ก่อนเลยแล้วกันนะอ่ะใช้ที่ดึง keycap ไม่ถนัดดึงมือไปเลยนี่ฮะอ่าหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะฮะสำหรับปุ่ม spacebar คือมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นก้านเหล็กแล้วเป็นสปริงนะเออมันเป็นสปริงนะเป็นก้านเหล็กอย่างนี้นะครับผมอ่ามาดูที่ปุ่ม enter กับ shift บ้างนะฮะอ่า shift ก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันเป็นเหมือนกันเลยนะครับเป็นสปริงมันไม่มันไม่ได้มี stab ให้นะครับผมใครที่อยากได้แบบขนาดนั้นนะฮะต้องไป เอ็ม จี เค ทู แล้วนะฮะสำหรับ EGA อ่ะก็จะเหมือนกันนะครับเราดูแค่นี้นะฮะเราดูแค่นี้ทีนี้เรามาดึงสวิตช์กันนะครับผมวิธีการดึงสวิตช์นะฮะดูจากแง่งของตัวที่ดึงเนี่ยนะครับมันจะมีเหมือนเขี้ยวอยู่อย่างนี้แล้วก็มันจะมีเหมือนรูนะครับผมรูข้างบนตัวอ่าสวิตช์นะครับก็จิ้มลงไปนะฮะแล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้เลยนะครับอ่าอาจจะต้องใช้แรงด้วยนิดนึงนะครับในการดึงนะนี่ได้มาแล้วนะครับก็จะเป็นสวิตช์ของ Outemu เลยนะมันเขียนไว้เลยนะ Outemu นะครับผมเป็น red switch สำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็มีตัว blue switch ด้วยทีนี้เรามาดูที่บอร์ดของมันฮะบอร์ดของตัว เค หนึ่งศูนย์สาม เนี่ยนะครับผมมันจะเป็นสาม pin นะก็คือสามขานะครับก็คือมีตรงกลางแล้วก็มีด้านข้างอีกสองอันนะครับตรงนี้ซึ่งถ้าเกิดไปซื้อตัวสวิตช์แบรนด์อื่นมาจะมาใช้นะครับหรือว่าตัวที่ใช้อยู่พังหรืออะไรอย่างนี้ก็ต้องดูขามันด้วยนะครับว่ามันมีกี่ขานะครับอย่างอันเนี้ยมันมีสามนะฮะมันใช้ได้อยู่แล้วแหละนะครับผมแต่ถ้ามันมีห้าขาทำไงตัดนะครับตัดได้นะฮะใช้กรรไกรตัดเล็บเอานะฮะก็จะประมาณนี้นะอันนี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ทุกปุ่มเลยทุกปุ่มเลยย้ำว่าทุกปุ่มบนเนี้ยสามารถที่จะเปลี่ยนได้หมดนะครับอ่าแล้วก็ผมเห็นตรงนี้นิดนึงนะก็คือเรื่องของ keycap ปุ่ม enter เนี่ยนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะถ้าไปใช้ของอ่า keycap อื่นอะไรอย่างนี้นะครับผมต้องดูตัวปุ่ม enter ด้วยนะครับว่ามันเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้ก็สามารถที่จะใช้งานร่วมกันได้นะครับมาดูเรื่องไฟบ้างจบกันง่ายๆอย่างเงี้ยแหละสำหรับการ hot swap ดี ไอ วาย นะอ่ะไฟเนี่ยสามารถที่จะกดที่ปุ่มรูปไฟตรงนี้กดได้เลยกดได้เลยปุ๊บอ่าเปลี่ยนโหมดไฟเห็นไหมง่ายๆนะครับแต่ไฟอ่ะมันจะเหมือนเดิมนะมันเป็น mini rainbow lighting เนี่ยนะครับอ่าเบาฟงเบาไฟได้หมดนะครับผมจะปิดไฟก็ได้จะเพิ่มลดไฟก็ได้หรือจะปรับความเร็วของตัวโหมดไฟอย่างเงี้ยอันนี้มันวิ่งประมาณเนี้ยจะให้มันเร็วขึ้นให้มันช้าลงก็ได้เหมือนกันเรามาลองฟังเสียงกันไหมเสียงสวิตช์เนี่ยมันเป็นยังไงนะอ่าทางสีขาวตรงนี้เขาได้เป็น blue switch นะครับส่วนสีดำอันนี้เป็น red switch นะครับมาฟังเสียงกันนะครับเห็นคลิปที่แล้วนะฮะที่เป็นรีวิว เค หนึ่งศูนย์สอง นะครับมีเพื่อนๆถามมาว่าเออ red กับ blue เสียงใกล้เคียงกันมากเลยเดี๋ยวเราจะ test แบบละเอียดเลยนะว่ามันแตกต่างกันจริงๆนะฮะอ่ะมาดูแบบใส่ keycap ก่อนฝั่ง blue นะครับอ่ะฟังดูนะ อันนี้ปุ่ม enter นะอ่า space bar เป็น space bar อันนี้เป็นเสียง blue มา red บ้างนะอ่ะอันนี้ enter นะอันนี้ space bar นะครับคือมันมันมันแตกต่างกันอยู่เลยนะฟังฟังกันอย่างเงี้ยนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวลองฟังแบบถอดสวิตช์ดูกดสวิตช์ตรงๆเลยนะฮะอันนี้มันจะเป็นสองจังหวะชัดเจนมันจะกิ๊ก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 อ่ะไปดูที่ red บ้างนะครับ เนี่ยอันนี้คือจังหวะเดียวเป็น linear เลยคือกดลงไปตรงๆเลยมันจะแบบมันจะไม่มีกึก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 อะนะครับอันนี้คือมันชัดเจนมากอยู่แล้วประมาณนี้นะสำหรับ Red กับ Blue ของ Outemu นะครับเสียงก็ถ้าไม่ชอบแบบนี้อยากได้แบบตึ๊บๆหน่อยกดหนักๆเป็นคนกดแรงๆชอบแบบเบสเยอะๆอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนซื้อสวิตช์ในช้อปปิ้ง Shopee อะไรอย่างเงี้ยมีเยอะแยะนะครับเอาสวิตช์มาเปลี่ยนใส่คีย์บอร์ดอย่างนี้ได้หมดสำหรับรุ่นนี้นะครับผมก็มีวางจำหน่ายแล้วนะครับตามร้านขายสินค้าไอทีชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับอยากไปลอง test อยากลองอะไรก็ลองดูนะฮะที่หน้าร้านถ้ามีให้ลองกดก็ดีฮะลองไปกดดูลองไปดูของจริงดูก็จะดีมากๆนะฮะหรือดูคลิปรีวิวที่ผมกำลังทำอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับผมน่าจะช่วยให้เห็นภาพได้มากขึ้นนะว่ารูปร่างเป็นยังไงเสียงมันกดเป็นไงอ่าถอดสวิตช์ยังไงอะไรไงอย่างนี้นะครับผมเรียกว่าเป็นคีย์บอร์ดอีกหนึ่งตัวของ ega lite ที่ค่อนข้างที่จะมีคุณภาพมากๆนะครับมันคุ้มค่าตั้งแต่ราคาประมาณนี้แต่สามารถที่จะ hot swap เปลี่ยนสวิตช์ได้แล้วนะฮะมันคุ้มค่ามากเลยนะฮะใครที่กำลังเป็นมือใหม่หัดแบบทดลองการเปลี่ยนสวิตช์ตัวนี้ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับผมก่อนที่จะไปเล่นแบบ custom full custom เปลี่ยนบอร์ดใส่ stab lube นู่นนี่นั่นนะฮะอันเนี้ยถือว่าเป็นขั้นต้นเลยนะฮะถือว่าดีเลยนะจะลองไปใช้ดูก็ได้นะตัวนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะสำหรับ ega lite รุ่น เค หนึ่งศูนย์สาม นั่นเองนะครับใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะสอบถามมาได้ที่เพจของเรา Facebook EGA Zone นะครับสำหรับข้อมูลสินค้าต่างๆนะเก้าอี้หูฟังเว็บแคมอะไรอย่างนี้นะฮะเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อี จี เอ โซน ดอท คอม ได้เลยนะครับใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe นะสามารถกดไลค์กด Subscribe ได้เลยนะกดกันเยอะๆนะพาเพื่อนมากดบอกเพื่อนมากดก็ได้นะครับผมหรืออยากถามอะไรคอมเมนต์มาที่คลิปนี้เลยนะฮะเพราะว่าการคอมเมนต์เนี่ยมันจะช่วยให้คลิปเราเนี่ยมันถูกแนะนำอ่าจะได้แบบว่าบอกต่อของดีๆแบบนี้นะไม่อยากเก็บไว้คนเดียวนะอยากให้ทุกคนได้ดูกันเยอะๆให้มาซื้อกันเยอะๆนะครับผมแล้ววันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ